เปลี่ยนอารมณ์มาพูดถึงคนที่เลี้ยงสัตว์กันบ้าง
คุณก็เลี้ยงดิฉันก็เลี้ยง
ใช่ คุณเลี้ยงอะไรคะ
เลี้ยงหนูค่ะ
เลี้ยงหนู
แต่คุณ
เลี้ยงแมวค่ะ
เราเป็นศัตรูกันนะเอาลูกเรามาเจอกันไม่ได้นะคะ
ถูกต้อง แต่คนที่เลี้ยงแมวเนี่ยคุณผู้ชมก็อยากให้ระวังเหมือนกันเพราะว่าแมวเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กๆ
อืม
ดูน่ารักไม่มีพิษมีภัย แต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยงแบบเข้าใจเขานะคะ อย่างงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณยายคนหนึ่งโดนแมวที่หลานเลี้ยงไว้เนี่ยทำร้ายก็คือโดนทั้งกัดทั้งข่วนน่ะ
อืม
จนคุณยายต้องไปเย็บถึง100 เข็ม
โอ้ มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริง คือปกติเราก็จะรู้สึกว่าสุนัขมันดุกว่าแมวใช่ไหมเวลาแบบทำร้ายเจ้าของเนี่ยก็น่าจะหนัก
ค่ะ อืม
แต่ว่างานนี้แมวอ่ะคุณผู้ชมทำให้เจ้าของเจ็บตัวถึงต้องไปเย็บถึงขั้น100
โอ้โฮ
เข็ม
ขนาดแค่ข่วนเนี่ยมันลึกหรือแบบเป็นแผลขนาดต้องเย็บเลยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมเอามาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
โอ้โฮรุนแรงมากค่ะ
คือคุณยายคนนี้ก็อายุ 83 แล้วแหละ อายุเยอะแล้วเป็นผู้สูงอายุ โดนแมวที่หลานเลี้ยงไว้ ความจริงเนี่ยแมวตัวนี้คือเป็นแมวจร แล้วหลานของคุณยายไปเจอก็เลยเก็บมาเลี้ยงนะคะ
อืม
แมวจรตัวนี้เป็นแมวเพศผู้อายุ 1 ปีค่ะ ชื่อว่ากินจัง
อืม
คุณยายโดนแมว
โอ้โฮ
ข่วนคุณผู้ชม จนแผลเวอะเลยอะเอาหนักหนาขนาดไหนเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะคะแล้วคุณยายต้องเย็บ กว่า100 เข็ม
โอ้โฮคุณนึกปกติมันก็แบบเป็นรอยนิดๆหน่อยๆแต่อันเนี้ยคือแบบต้องพันแผลทั้งแขนเลย
เนี่ยโดนกัดโดนข่วนโดนตะปบจนเป็นแผลเวอะขนาดเนี้ย
โอ้โฮ มันลึกมากเลยนะเนี่ย โอ้โฮทั้งมือทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยสงสารคุณยายจังเลยทำไมมันดุได้ขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
โอ้โห ค่ะ ที่น่าตกใจคือ100 เข็มอะคุณ
เออ
ต้องไปล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวันเลยนะคะแล้วก็รวมทั้งฉีดยาฆ่าเชื้อฉีดยาไปฆ่าเชื้อ63 เข็ม
คือแบบแต่ละที่ต้องโอ้โฮมันต้องฉีดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ไหนจะฉีดยากันบาดทะยักอีกนะคะแล้วคุณยายเนี่ยเขาเล่าว่าคือที่ได้แมวตัวนี้มาเลี้ยงเนี่ยคุณผู้ชมนี่เจ้าตัวเนี้ยเห็นไหม
อืม โอ้ตัวก็แค่นี้ทำไมดุจังเลยลูก
ดูมาก
โอ
คือ้เจ้าตัวเนี้ยค่ะ ชื่อกินจังคุณผู้ชมคือแถวบ้านอ่ะมีแมวจรมาออกลูกด้วยความสงสารไงก็นำอาหารไปเลี้ยงแมวนะคะกระทั่งมีลูกแมวพลัดตกท่อส่งเสียงร้องเมียวเมียวเมียวให้ช่วยก็เลยไปตามกู้ภัยมาช่วยจับลูกแมวขึ้นมาพบว่าเป็นตัวผู้หลานชายเห็นเลย
อืม ค่ะ อืม อืม
ใจบุญใจดีด้วยเห็นว่ามันดูน่ารักก็รับเลี้ยงไว้ค่ะตั้งชื่อว่าเจ้ากินจังเพราะว่ามันกินเก่ง
ค่ะ อ๋อที่มากินเก่งจังเลยก็เลยชื่อกินจังเนี่ย
ค่ะกินจังใช่
กินแต่อาหารก็พอลูกอย่ากินคุณยาย <chuckles> เออ
เลี้ยงมานานแล้วนะคุณผู้ชมเลี้ยงมาเป็นปีอ่ะกินจังก็ เลี้ยงแบบอยู่ในกรงอ่ะคือไม่ได้เลี้ยงแบบปล่อยน้องอาจจะมีความเครียดค่ะกระทั่งต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเจ้ากินจังมันเริ่มร้องโวยวายละ
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็มีอาการดุร้ายก้าวร้าวนะคะจากนั้นกินจังก็กลับมาเชื่องเหมือนเดิมเลี้ยงง่ายก็เลยปล่อยให้ออกมาวิ่งเล่นนะคะปรากฏว่ากินจังเนี่ยนอนหลับอยู่ที่หน้าบ้าน
อืม อืม ค่ะ
คุณยายเอื้อมมือไปด้วยความเอ็นดูเนาะจะไปแตะตัวเจ้ากินจังค่ะปรากฏว่าแมวตัวเนี้ยมันอาจจะตกใจอ่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนนอนหลับอยู่แล้วสะดุ้งตื่นก็เลยกระโดดใส่คุณยายกัดแล้วก็ข่วนไม่หยุดเลย
โอ้โฮ
จนคุณยายเจ็บตัวขนาดนี้เอาฟังเสียงคุณยายกันหน่อยค่ะ
มันโดดใส่โอ้โหเหมือนเสืออะไรหนีไปจนถึงหน้าบ้านอีกหลังนึงนู่นมันก็โดดตามไปโยนรองเท้าใส่มันกัดรองเท้ามันเหวี่ยงรองเท้า ขว้างใส่เรากัดเนื้อหลุดไปกัดเนื้อหลุดไปแล้วก็ไอ้ตรงนี้ขวนลึกลึกมากเลยหมอบอกแผลลึกต้องเย็บนะครับ
โอ
อื้
คือตอนแรกก็ตกใจว่าทำไมถึงต้อง100
ม
เข็มแต่ว่าเพราะปกติเวลาเราเห็นเนี่ยสมมติถ้าสัตว์มันไม่ตั้งใจอ่ะมันตกใจมันอาจจะแค่แงบหลอกๆปุ๊บแล้วก็ปล่อยแต่อันนี้คุณยายบอกมันขั้นเนื้อหลุดนี่โอ้โห
ค่ะ อืม อื ม
กินจังโหดจังเลยลูก
เออเป็นแมวหรือเป็นเสือคะเนี่ยคุณ
นั่นน่ะสิ
โหดขนาดนี้เนาะทีนี้เพื่อนบ้านบอกว่าสาเหตุที่เจ้ากินจังแมวตัวนี้ที่มันดุร้ายอ่ะอาจจะมาจากช่วงนี้ที่มันอาจจะอยู่ในช่วงติดสัดหรือเปล่า
อืม
แล้วก็บวกกับถูกขังอยู่ในกรงด้วยทำให้แมวอาจจะมีความเครียด
ค่ะ
แล้วก็เลยหงุดหงิดพอมีคนไปยุ่งกับมันไปสะกิดไปปลุกให้ตื่นก็เลยเกิดอาการแบบนี้แหละค่ะฟังเสียงเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะ
โอ้
มันเป็นสัตว์มันหงุดหงิดมันไงมันปวดใจพวกเนี้ยไม่ได้
ครับ มันเป็น เหรอ มันเป็นแมวป่าด้วยเนาะ
ถ้ามันเป็นสัตว์แล้วมันต้องออกป่า
เหรอเพราะแมวพวกเนี้ยนะ
มันหายเป็นสัตว์ก็กลับมาที่เก่า
อ๋อ
ตัวผู้นะ
โอ้โหแต่กินจังดุขนาดนี้ขนาดว่าเลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะทำร้ายคุณยายขนาดนี้ยังเลี้ยงต่อไหวไหมนะแบบเนี้ย
ทางที่บ้านบอกว่าถ้าทำร้ายกันขนาดนี้ก็คงเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
อืม
คือไม่ใช่ว่าโกรธน้องหรืออะไรนะแต่คุณยายอ่ะตอนนี้รู้สึกกลัวแมวไปเลยค่ะ
โอ
ก็เลยคิดว่าถ้ากลัวแมวก็จะเลี้ยงกันยังไงล่ะ
้ นั่นน่ะสิ
ก็เลยเลี้ยงไม่ไหวแล้วแหละแบบนี้ขอให้ทางอาสาสมัครกู้ภัยช่วยนำเจ้ากินจังเนี่ยนะคะ พร้อมกับแมวจรแถวบ้านเห็นมีอยู่ประมาณ4ตัวนะคุณยายบอกให้เอาไปปล่อยหรือว่าติดต่อคนใจบุญมารับเลี้ยงแมวให้หน่อยได้ไหมโดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีค่ะเอาอาหารมาล่อ
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายสามารถจับแมวได้เรียบร้อยเห็นไหม
นี่ไง อุ้ยดิฉันนึกว่าจับเสือนะตอนแรกที่เห็นเดินอยู่บนขอนไม้นะ
มันดูเนาะ
แต่สีมันสวยนะ
ใช่ก็คือมีทั้งแมวจรแถวบ้านนะคะแล้วก็เจ้ากินจังด้วยก็เนี่ย
โอ้ ค่ะ นี่ไง
นะคะ
คือบางทีเราจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราจะต้องศึกษาพฤติกรรมของเขาว่าจะต้องเลี้ยงแบบไหนแล้วนิสัยเขาจะเป็นยังไง
อืม อืม ค่ะ
อย่างเช่นสัตว์ที่มันต้องการอิสระแบบนี้ถ้าเราไปเลี้ยงเขาไว้ในกรงแคบๆหรือใส่ไว้ในกรงตลอดเวลามันจะเพิ่มความเครียดให้กับเขาแล้วก็พอออกมาทีนึงเนี่ยเขาจะไม่ยอมกลับเข้ากรงแล้วก็พอเขาไม่ได้สนิทกับคนเลี้ยงเนี่ยก็อาจจะทำให้เหมือน
อืม
ใช้ความรุนแรงกับเราได้แบบนี้ค่ะ
นะคะก็ต้องรู้นิสัยของเขาด้วยก่อนที่จะมาเลี้ยงนะคุณผู้ชมก็หวังว่าน้องจะได้บ้านใหม่เร็วๆนะคะแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเลี้ยงเนี่ยได้มีการแบบทำหมันอะไรอย่างเงี้ยให้น้องหรือเปล่าเพราะว่าบางคนถ้าเลี้ยงแมวเขาจะรู้เลยว่าพอถึงช่วงระยะเวลาที่น้องสามารถทำหมันได้แล้วเนี่ยก็จะเอาไปทำหมันก็จะทำให้นิสัยเขาอะสงบลงเยอะเลยไม่มีอาการกัดไม่มีอาการข่วนแล้วก็เรียบร้อยขึ้นสงบขึ้นนะคะก็ยังไงฝากไปถึงคนเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ทุกๆคนด้วยว่าต้องรู้นิสัยของสัตว์ที่คุณจะนำมาเลี้ยงแล้วก็จะได้รักเขาแล้วก็อยู่ด้วยกันไปได้ยาวๆเนาะ
ฉีดยาหรืออะไรเปล่าอืม อืม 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 ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีอย่างเช่นถึงเวลาต้องไปฉีดวัคซีนหรืออะไรแบบเนี้ยก็ต้องทำให้ครบนะคะเพราะสุดท้ายแล้วสมมติว่าเลี้ยงสุนัขก็ต้องฉีดพิษสุนัขบ้าเพราะสมมติวันหนึ่งมันมากัดเราอย่างน้อยเราอุ่นใจว่าอ๋อเขามีวัคซีนอยู่แล้วมันก็เป็นการ
อืม ค่ะ อืม
save ตัวเองไปด้วยในตัวนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ